สวัสดีนะนักตกปลาทุกท่านนะครับ วันนี้เราก็อยู่ที่เดิมครับหนองใหญ่ โปรต้นเราไปตามหาปลาช่อนอยู่นะครับ นี่ก็ เดี๋ยวเราจะมาทำกับข้าวกินกันเหมือนเดิมครับ วันนี้ผลประกอบการของผมนะครับ ก็ ดูหน้าตาขึ้นกว่าทริปที่แล้วนะครับ นี่น่าจะประมาณสัก กิโลกว่าๆได้นะครับ มี ปลาเข็มนะครับ ตัวนี้ปลาเข็ม นะครับเห็นปากมันไหมครับ อันนี้ก็ เป็นอีกวัน ที่หาปลายากมาก นะครับ ช่วงเช้าฝนตกนะครับ แล้วก็เมื่อกี้ฝนเพิ่งหยุดตกไปนะครับ ก็สังเกตจากดินแล้วก็ พระอาทิตย์เปรี้ยงเลยครับ นะครับ ให้รอพี่โตเอาปลาไปล้างนะครับ วันนี้ก็ได้ปลาช่อน
มาต้นมา อยากได้ปลากลับ
นะครับต้นเราก็พยายาม
ฝากแมวหรือฝากเมีย
ตามหาปลาไปฝากแมว
หรือเมีย แมวหรือเมีย
สองเลย ก็ถ้าบอกหนูแหละป้า
เกาะนี้มันอยู่ตรงกลาง ไม่มีที่จะไปไม่รู้จะไปไหน
ไม่มีใช่ไหม
ไม้แตกเมื่อเหรอ
ที่สำคัญมันก็คือ
ใช่ไหม โอ้ย
ไม่เกี่ยวหรอกเนาะ
อุ้ย
ไม้ที่แตกคือเขาขุดลอกใหม่หมดพี่ ไม่ใช่ว่าเราไปทำแตก
เดิมครับ
อันนี้เราก็
ทริปหน้า
มี น้องเล็กนะครับหลานต้องเพลงมาด้วยนะครับ
ทริปหน้าว่าจะไปเขื่อนกันเนาะ แต่ไม่ใช่อาทิตย์หน้านะเพราะอาทิตย์หน้าตรุษจีน
ไม่ได้อันนี้หน้าผมอยู่กรุงเทพ
หลังตรุษจีน เดี๋ยวค่อยว่ากัน
แล้วก็ ก่อน มันจะต้องเป็นช่วงก่อนวันที่ 8เพราะวันที่8ผมเดินทางละลงนคร
ทำอะไร ไปโอท็อปใช่ไหม
ใช่ ชีวิตนี้ขายของอย่างเดียว
ดีกว่าพี่อยู่พี่เป็นลูกจ้าง ยากอยู่
มันก็ ช่วงนี้มันก็ไม่ค่อยดีถ้า มีเงินเดือนมันดีกว่าพี่
นะครับหัวหน้าทิพย์เราเฮียต้นนะครับ
มันก็
โชคดีเขาได้ปลาตัวใหญ่ นี่ แล้วเราก็โชคดีที่ได้กินปลาเฮียต้นนะครับปกติตัวใหญ่เราไม่ได้กินหรอก เพราะว่าปลาตัวใหญ่ไปฝากแมวที่บ้าน
ได้กิน ได้กิน
นะครับ มันตายก่อน ถ้าไม่ตายเราก็คงไม่ได้กิน
เออพี่ปลาอันกระทงวันเนี้ยนั่น อีเขาอุตส่าห์ได้ปลากระทงเทื่อแรกได้นี่ได้ปลากระทงน้องไงนี่เอา
ได้เสย
ไว้
เฮ้ยคนมันเทียบเนาะ
ฮะมันคือจากสูปู
แต่ว่าได้กระซ้ำเก่าครับคนกินกันเป็นผู้นั้นแหละครับผู้ปีกอยู่นั่นแหละครับ ปลากระทงนี่ไอ้คอด้วยคนมา
เพลงเปิดประตูรถ แล้วก็ เอาคันเบ็ดเข้ารถเถอะลูก
ตกอีกอะ
ฮะ
กินดาวตก
จะตกอีกเหรอ
เออ
ไหวเหรอ
กินปลา
เดี๋ยวเอากินข้าวก่อนก็ได้
ไหว
ตกจะได้ปลาปะล่ะ
ไม่รู้อะตกไม่เฉย
อันนี้คือคันเอาคันมาโชว์สิ อันนี้เป็นคันอะไรคันของอาเสกป๊อปใช่ไหม
นะครับ แล้วก็
คันที่อาเสกป๊อปเอามา
เรียกขีบอยู่บ้านกับว่าพักกันเอามานะครับ
เรียกบอกว่า ยื่น
แต่ว่าเลยเราเป็นปีเรื่อยเลย
เขาเรียกว่าด้ามกันนะ
เราก็จะมาแบบอัตคัดทุกอย่างนะครับ
ของคาสิโน่นะครับ
ไหน
เวทเท่าไหร่วะ
กินเขาวซื้อกับปลาบ่มีแจ่วยังเฮ็ดมาแล้วเกลือก็บ่มีก็ยัง
บ่มีเกลือพร้อม
เวท
เกลือก็บ่มีก็ยังเฮ็ดมาแล้ว
ดีนะดังไฟติด
2.6 นะครับแล้วด้วยความเบาเนาะ ก็เลยเอาให้
คนมีไฟเนาะ
มาลองเทสในการตีตองครั้งแรก แล้วก็ ลอกได้ว่าจะจับเบอร์พัน ไปอ่ะ เขิน โอเคเท่านี้กันนะครับ เดี๋ยวรอกินปลาด้วยกัน
ก็ได้กินอยู่ดอกปลาบ่ขี้ให้ดอกปูเพิ่นก็ฮักแพงเติบเลยล่ะ
มาดูหลาย
<coughs> มาดูหลายสิโตนมันเพิ่นว่า
ที่ตัวซุ่มมีหม่องไปนะ
เรายังไม่เข้าหมายเลยนะพี่หมายที่ผมป๊อปได้ไอ้กระสูบใหญ่กัดนะ ที่ไปกับอีอ้นนะ
ที่เราว่าหนองเทานั่นเหรอ
เออ
ก็ลองไปดูปะล่ะ เดี๋ยวก็เดี๋ยวชิดหน้า
ถ้าน้องเท่าน้องส่วน ปลาแขกมานำครับ เราสิฮู้จักเหลี่ยมน้องเท่าดีกว่าผม
ก็ลองไปดูเพราะเฮียต้นยังไม่เคยไปนี่ เคยไปครั้งหนึ่งแต่เข้าไม่เข้าถึงหมายถูกหมายที่เราไปเพราะว่ารถมันเข้าไม่ได้
เออ
แต่หมายที่เราไปมันโยนเรารถมอเตอร์ไซค์ไปใช่ปะ
ใช่รถพี่มันก็จอดตรงนั้นเลยนี่มันมีทางเข้าอยู่
โอ้รถพี่แม่งสงสารรถว่ะ ให้โคตรแคบ โอเคเอาเท่านี้ก่อนนะครับขอบคุณที่รับชมครับผม
ห่วย ปลาลูกคอกเพื่อน
นะ
โอ้ยพระเอกคนไหนปลาควายด้วยครับแต่ว่าตัวหน่อยเสือเล็กใหญ่น้ำหนึ่งนะครับ นับตัวปลาใส่กันน้ำผมบ่มือนี่
บ่สู้ดอก
ยังไม่โชว์น้ำจิ้มเลย น้ำจิ้มคือ พริกน้ำปลาง่ายๆนะครับแล้วก็มีน้ำจิ้ม
โอ้ย
วาซาบิน้องเพลงครับเขาอยากลองกิน
ปลากระสูบเฮาวะจะได้ใหญ่กว่าเฮายังได้ตัวหน่อยกว่าเขาอยู่
วาซาบิด้วย น้ำจิ้มซีฟู้ด
มูตอนมันกัด หูคือตึกกึกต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 ึกบานนี้ลืมเปิดเบรกมันนี่ ต้องมาเปิดให้มันทีหลัง ก็สิลืมเปิดเบรกเพราะหยังเพิ่นของอันนี้ดูนะครับเพิ่นก็เลยบ่เปิด
เอาครับต้มขำครับ
หลุดไปตัวหนึ่งนี่
ปลาไป ว้าบ
อยู่นั่นอยู่หม่องนั่นน่ะ ดูบอกลายโตไง
ก็
งามเลย
ฝากกดไลค์กดติดตามนะครับ ช่อง YouTube ของเรา นะครับแล้วก็เข้าไปดูผลงานของเราใน
ไหน
มา
มาเพลง
ตอนนี้ปลาก็สุกแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะมากินปลา โบต้นนะครับ กระสูบไม้ก็จะเป็นของผมเหมือนเดิมนะครับ
มา เพลงมา
อันนี้ก็มีสมาชิกใหม่นะครับน้องเพลง ลูกสาวพี่โตนะครับ
ตัวระวังเฮียระวังน้ำเฮีย มามามา
โอเคมา กินข้าวด้วยกันมา
คนละมุม
โอ้ย
ตกยาก
โอเคนะครับขอตัวไปรับประทานอาหารนะครับ
มามึงนั่งกับ น้องนางกับน้องเพลง
โอ้ยเอามา
ด้วยสถานการณ์อย่างนี้เราก็จะ มีระยะห่างแต่เด็กด้วยกันเหมือนเดิม
โอ้สอดห้างนะ
ไม่เป็นดอก เป็นกินยาพาราดัดไว้ครับว่า
นะ
นุ นะใครชอบซีฟู้ดเอาไป
กินดู
อย่าสอนถวยดิไอ้ตัว
มันช้อนมาแต่ก่อนเลยเพลงมันช้อนมา
ไปยังบุคาละคาล่ำอีกบ่
ข้าลำอีก
เนี่ย
อายมักแต่หมอลำ
อย่าสด มากินไอ้มาเร็ว
เอาเลยครับ
มา
กินเลย
ในระเบีย
โอ้ยกินข้าวก็บ่แล้วเบียร์เนาะไอ้
ธรรมดาครับ
มา จกจก จกเอา
น่าสิเหนียวเติบ
เป็นยัง
มันอัดถ่ายมอเตอร์ไซค์มา
แน่น
กินเลยลูก
โอเคครับ
เก็บซ้ายเปิดหน้าลอก เบียง
ใช่ปะวะไหนเนี่ย
นู่น
อืม อ๋อทางนู้น ไม่มีอ่ะ ลองดู
ไกลอยู่นั่นน่ะ
โอ้
เอาไหมถุงมือ หมวกก็มีนะถุงมือก็มี
ไม่ต้องก็ได้
ถ้าแดดออกก็เข้าไปเอาอยู่ที่รถน่ะ
เดี๋ยวลองดูก่อน ครั้งแรก
ไม่เอาจังหวะผิด ลองเหวี่ยงไหม
ยังไงวะ
เหวี่ยงให้มันโด่งไปประมาณ40-45 องศา
ห้า เป็นไงปลายทางนู้นอะ
เปิดหน้าลอกเกี่ยวซ้ายเหวี่ยง
อุ้ย
นั่นไงเอาไหม เกี่ยวซ้ายเปิดหน้าลอก
เออมันดึงยากอะ
ไม่ใช่
ไงอะ
มือนี่ไม่ จับ
อะไร จับแล้ว
เปิด มือนี้มาเกี่ยวนี่ มือนี้มาเกี่ยว
อ่ะฮะ
เปิดหน้าลอก เปิดออกเกี่ยวอย่าเกี่ยวอย่างนี้ดิมันจะปล่อยยากเกี่ยวปลายนิ้ว
โอเค นี่เหรอ
เอาเหวี่ยงแล้วก็ปล่อยนิ้ว นี่
อ่า เออเดี๋ยวนะ ไม่กล้า
เอาทีแรกทำไมทำได้ล่ะเอา สงสัยมันกลัวกล้องเว้ย เอาฝึกไปเรื่อยป้าไปเตรียมของก่อน
อยู่ไหนอ่ะมาแล้ว
เป็นยังไง อยากมาด้วยหลายเป็นไง เหนื่อยไหมล่ะ
ไม่เหนื่อยแต่แบบ ทำไมปาไม่กินเบ็ด
ไม่รู้
ดูแบบเดินรอบรอบก็แบบงงว่าป้าไปไหนวะ
ปลาก็หาปลาอยู่
เลยแบบว่า
เมื่อยหลายที่ละหิวข้าวบ้านนี้
หิวไม่ได้กิน รอลุงกลับมา
ดีนะมีเท่าไก่น้อยในรถอยู่ แต่ไอครับหาปลาให้เรากินครับตอนนี้มี
ครั้งแรกเลยแหละ
ปลาสูตรน้อยอยู่ 4-5 ตัว
<laughs>